นะคะทุกคน ออกกำลังกายวันที่ 5 นะคะ Day 5 Exercise at home. พร้อม มาค่ะทุกคน ยกดัมเบลด้วยกัน บางคนบอกว่าดัมเบลที่เราใช้อยู่เนี่ย คือหนักมาก 15 พาวสองข้าง ข้างละ 7.5 พาว ไม่หนักนะคะทุกคน เราใช้จนชินแล้วเนาะ Yes, honey. Yes, good girl. You know, dirty. You cut your nail, okay? ลูกตื่นแล้วนะคะทุกคน Be good, okay? แล้วนะ ตัวนี้จะหนักอยู่ที่อะไรเฮ้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณ5 กิโลนะคะ อันนี้ 5 กิโลเนาะ kg Yes, honey. น่าออกกำลังกายออกกำลังกายไปมา ลืมกดออกกำลังกายซะงั้น โอ้ย ลืม สันตัว ออกกำลังกายออเดิร์ฟ2 นาทีโอ้ย นะ Love you, baby. Mommy love you. Good girl. ทีนี้เราจะเน้นออกหัวไหล่นะคะ เพราะว่าเราจะต้องไปโหน เราจะต้องยกน้ำหนัก You be a witch? Huh? You be a witch?
Yeah, be the rich.
Alright?
Why?
Alright?
Every time you are being the rich, can you find the rich you can see and make it
Alright?
rich people,
Alright?
Right.
Squat ขาต้องการความแข็งแรง ทำไปเรื่อยๆนะคะ นะ รู้สึกว่าเหนื่อย รู้สึกว่าอกร้อนก็หยุดนะคะ อย่าหักโหมตัวเอง พร้อมไหม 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 พร้อมที่จะไปโหนตัวนี้นะคะ พร้อมไหม พร้อมไหม พร้อมที่จะโหนตัวนี้นะคะทุกคน พร้อมไหม ไปตามสเต็ปนะคะทุกคน เราทำแค่ 20 ครั้งนะคะทุกคน เริ่มมีกำลังมากขึ้น เริ่มแบบจะคล่องแล้วนะทุกคน Be good honey. Thank you. Thank you honey. Thank you baby. เริ่มคล่องแล้วนะทุกคน ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปจนจบ ขอบคุณทุกเมน ขอบคุณทุกไลค์นะคะ ทุกคนหลังจากที่ทานข้าวเสร็จนะคะ เขย่งขาตัวเองนะคะ สักประมาณ 30 ครั้งนะ จะช่วยให้แบบน้ำตาลมันลดลงนะคะ นะ แล้วจะรู้สึกว่าดีด้วยนะคะ เขย่งขาแบบนี้นะคะ นะ เขย่งแบบนี้นะคะ มันจะรู้สึกว่าดีมากหลังจากที่เรารับประทานอาหารมื้อไหนก็แล้วแต่เขย่งเท้านะ 30 ค่ะ 30 ครั้ง จะรู้สึกว่าดีมาก จะทำให้แบบว่าคาร์โบไฮเดรตน้ำตาลคอเลสเตอรอลอะไรก็แล้วแต่ มันจะช่วยเผาผลาญไวนะลอง
Mommy.
Yes, honey. <sighs>